ในการต่อสู้ของผู้กล้ากับจอมมาร จอมมารก็ได้เรียกอุกกาบาตลูกใหญ่ออกมาเพื่อจะทำลายโลกนี้ แต่ผู้กล้าก็ใช้เพียงก้อนหินเล็กๆหยุดอุกกาบาตลูกนั้นเอาไว้ได้ จากนั้นทั้งสองคนก็ได้เข้าสู้กัน ดูเหมือนว่าพลังของทั้งสองจะสูสีกัน จนสุดท้ายการต่อสู้ในครั้งนี้ก็ได้จบลง ผู้กล้าก็ได้พูดนะว่าจบสักทีนะ ตัดมาที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง ชายคนหนึ่งก็ได้พูดขึ้นมาว่า นี่สินะ คือธรรมดากับเขาน่ะ ดีละนับตั้งแต่วันนี้ไปเราจะหาเพื่อนและเป็นคนธรรมดาให้ได้เลย ซึ่งชายคนนี้ก็มีชื่อว่าเบลด ในระหว่างที่เบลดเดินไปเขาก็ได้ทักทายและแนะนำตัวกับทุกคน ฉันมีชื่อว่าเบลดนะ เรามาเป็นเพื่อนกันดีกว่า ระหว่างนั้นก็มีสาวผมแดงถามขึ้นมาว่าทำอะไรกันอยู่น่ะ ส่งเสียงโหวกเวกโวยวายกันจังเลยนะ ซึ่งสาวผมแดงคนนี้ก็มีชื่อว่าอาเนสเฟมมิง เบลดที่เห็นอาเนสก็รีบเข้าไปทักทาย อาเนสก็ได้ถามนายน่ะเป็นใครกัน ที่นี่คือโรงเรียนสำหรับคนที่มีจิตใจที่จะเป็นวีรชนปกป้องโลกเท่านั้น นายจะเข้ามาเรียนกลางคันแบบนี้ได้ที่ไหนกัน เบลดก็ได้บอกนะว่าฉันไม่ได้สนใจเรื่องเป็นวีรชนหรอก ฉันแค่อยากมีเพื่อนน่ะ อาเนสที่ได้ฟังก็โมโห นายกล้าดียังไงกันถึงได้มีความคิดแบบนี้ ระหว่างนั้นเบลดก็ได้บอกนะว่า เออจริงสิ ฉันต้องไปห้องครูใหญ่ เธอช่วยพาฉันไปหน่อยสิ จากนั้นอาเนสก็ได้พาเบลดไปที่ห้องครูใหญ่ พอเปิดประตูเข้าไปอาเนสก็ต้องตกใจที่ครูใหญ่ก็คือราชา ราชาก็บอกฉันได้ยินเรื่องราวของเธอมาจากอาจารย์ใหญ่คนก่อน เธอน่ะมีความสามารถมากเลยสินะ อาเนสก็ได้พูดครูใหญ่คนก่อนอย่างนั้นเหรอ งั้นฝ่าบาทจะมาเป็นครูใหญ่ที่นี่เหรอคะ ฉันเคยได้ยินมาก่อนว่าฝ่าบาทคือขุนศึกเกรียงไกร การที่ได้ฝ่าบาทมาสอนช่างเป็นเกียรติยิ่งนัก ราชาก็ได้บอกพอได้แล้วล่ะ เธอน่ะกลับไปก่อนเถอะ ฉันมีเรื่องจะคุยกับเขาคนนั้นน่ะ หลังจากที่อาเนสออกมาจากห้องเธอก็โมโหแบบสุดๆ ไอ้เจ้าหมอนั่น ทำไมเจ้าหมอนั่นถึงได้สนิทกับฝ่าบาทกันล่ะ เบลดก็ได้ถามกับราชานะว่า เป็นเพราะแกเลยนะ ฉันเลยถูกเขม่นเลยเนี่ย ทำไมแกถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ ราชาก็ได้บอกนะว่า เบลด ฉันอยากให้นายเอาพลังผู้กล้ากลับคืนมาจริงๆ เบลดก็ได้บอกนะว่า ฉันอยากเป็นคนธรรมดา คนธรรมดาสามัญน่ะ ราชาก็ได้บอกนักเรียนที่นี่เก่งนะ มันอาจจะเป็นวิธีกายภาพบำบัดที่ดีสำหรับนายเลย เดี๋ยวฉันจะเปลี่ยนเนื้อหาการสอนขึ้นอีกระดับหนึ่งด้วย เพียงเท่านี้ก็จะสามารถปลุกปั้นเป็นวีรชนได้แล้ว ส่วนผู้กล้าอย่างนาย เบลดก็ได้บอกนะว่าของพวกนั้นน่ะมันไม่จำเป็นแล้ว เพราะในตอนนี้ไม่มีจอมมารอยู่แล้ว ราชาก็ได้บอกฉันได้ยินมาว่าพลังของผู้กล้าและจอมมารต่างสูญสลายไปแล้ว แต่ฉันก็ยังเชื่อว่าพลังของผู้กล้านั้นจะคืนชีพ ตัดมาในคาบเรียน อาเนสที่ได้เจอเบลดก็ได้ถามนะว่า นายเข้ามาที่นี่ได้ยังไงกัน ที่นี่มันห้องเรียนระดับสูงนะ เบลดก็ได้บอกฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน พอไปทดสอบระดับล่างก็ถูกไล่มาที่นี่ อาเนสที่เห็นบัตรก็ถามนายยัดใต้โต๊ะมาอย่างนั้นเหรอ มันไม่มีทางเป็นไปได้ นายที่เพิ่งเข้ามาเรียนจะสามารถเข้ามาอยู่ในห้องระดับนี้ได้ เบลดก็ได้บอกนะว่าฉันตั้งใจจะมีเพื่อนให้ได้100คนน่ะ จากนั้นเบลดก็ไล่แนะนำตัวและถามชื่อกับทุกๆคน ฉันมีชื่อว่าเบลดนะ เรามาเป็นเพื่อนกันเถอะ อาเนสที่เห็นแบบนั้นก็โมโห แต่แล้วจู่ๆเบรดก็มาจับหัวของเธอ อาเนสที่เขินก็ทำการชักดาบฟันไปหนึ่งที แต่เบรดนั้นก็สามารถหลบได้ ซึ่งการโจมตีของเธอนั้นก็รุนแรงเป็นอย่างมาก ระหว่างนั้นก็มีสาวผมฟ้าเข้ามาบอกกับอาเนสว่า มีคำสั่งเรียกตัวจากครูฝึกน่ะ เบรดที่เห็นสาวผมฟ้าก็รีบเข้ามาแนะนำตัว ฉันมีชื่อว่าเบรด แล้วเธอล่ะ เรามาเป็นเพื่อนกันเถอะ สาวผมฟ้าก็ได้บอกเธอชื่อว่าโซฟี ระหว่างนั้นครูฝึกก็เดินมาหาอาเนส อาเนสก็ได้บอกเธออยากจะทดสอบพลังกับนักเรียนใหม่คนนี้ หลังจากนั้นเบรดก็ได้มาทดสอบพลัง โดยการใช้ดาบฟันไปที่โลหะอาคม อาเนสก็ได้บอกถ้าหากนายทำไม่ได้จงยอมรับเรื่องติดสินบนและออกจากที่นี่ไปซะ เบรดก็ได้ถามไปนะว่า แล้วมันต้องใช้พลังเท่าไหร่กันล่ะ ต้องใช้ระดับไหน อาเนสก็บอกระดับ3ไงล่ะ ต้องระดับ3ไงยะ เบรดที่ได้ยินแบบนั้นก็ทำการใช้กระบวนท่ามาดากูนิสเตอร์โจมตีใส่โลหะอาคมในทันที ซึ่งพลังของเบรดนั้นก็รุนแรงเป็นอย่างมาก จนดาบที่เบรดใช้ทดสอบก็ถึงกับแตกสลายไป ทุกคนที่เห็นแบบนั้นก็ถึงกับอึ้ง อาเนสก็ได้ถามนะว่าเบรดนายน่ะเป็นใครกันแน่ เบรดที่ได้ยินแบบนั้นก็รีบแก้ตัวทันที ฉันเนี่ยเป็นคนธรรมดานะ เป็นแค่สามัญชนธรรมดาน่ะ ตัดมาในตอนพักเที่ยง เบรดก็ได้มานั่งกับอาเนส เบรดก็ได้ตะโกนบอกกับทุกคนว่าที่ตรงนี้ยังว่างอยู่นะ มานั่งด้วยกันได้เลย แต่พอทุกคนได้เห็นอาเนสก็ต่างพากันกลัวไม่กล้ามานั่ง เบรดก็สงสัยทำไมถึงไม่มานั่งกันนะ อาเนสก็ได้บอกที่ทุกคนไม่กล้ามานั่งเพราะทุกคนหวาดกลัวฉันน่ะ แต่เบรดก็ไม่ได้สนใจอะไร อาเนสก็ได้ขอโทษเบรดที่บอกว่าเบรดติดสินบนเข้ามาในโรงเรียน ซึ่งเธอก็ยอมรับแล้วว่าเบรดนั้นมีฝีมือ เบรดก็ได้ขอบคุณอาเนสเพราะมีเธออยู่ก็เลยช่วยได้เยอะเลย อาเนสก็งงว่าช่วยเรื่องอะไร เบรดก็ได้บอกเพราะฉันเป็นเด็กใหม่คิดว่าจะไม่มีเพื่อนกับเขาแล้ว อาเนสที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับเขินที่เบรดคิดว่าเธอคือเพื่อน ตัดมาในตอนกลางคืน อาเนสก็ดีใจมากๆที่ในตอนนี้เธอมีเพื่อนคนแรก ระหว่างนั้นดาบของเธอก็สั่นขึ้นมา ตัดมาในอดีต อาเนสในตอนเด็กก็ได้มาเจอกับดาบที่อยู่ในตู้กระจก ซึ่งดาบก็ได้บอกให้เธอยอมจำนนต่อข้าซะ ตัดมาที่ปัจจุบัน อาเนสก็ได้บอกกับดาบไปว่า หนวกหูน่ะ ฉันคือผู้นำตระกูลเฟลมมิ่งคนต่อไปนะ ฉันน่ะไม่ยอมแพ้แกหรอก เช้าวันต่อมา อาเนสก็กำลังซ้อมต่อสู้กับนักเรียนในห้อง ซึ่งเธอก็สามารถเอาชนะได้อย่างง่ายดาย แต่หลังจากที่เธอเอาชนะได้ก็ดูเหมือนว่าเธอจะควบคุมตัวเองไม่ได้ ระหว่างที่เธอกำลังจะลงดาบกับเพื่อน เธอก็ได้ดึงสติตัวเองกลับมาได้ก่อน จากนั้นก็ถึงตาของโซฟีที่จะต้องมาประลองกับอาเนส โซฟีก็ได้บอกอาเนสถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเธอจะแย่เอานะ จากนั้นการต่อสู้ของทั้งสองก็เริ่มต้นขึ้น อาเนสก็ทำการโจมตีอย่างต่อเนื่อง แต่โซฟีก็สามารถป้องกันและสวนกลับไปได้ อาเนสที่เห็นแบบนั้นก็ทำการปล่อยไฟใส่โซฟี โซฟีที่เห็นแบบนั้นก็ขอยอมแพ้ จากนั้นก็เป็นตาของเบรดที่จะต้องมาสู้กับอาเนส อาเนสก็ได้บอกนะว่าดาบมังกรทลายนั่นน่ะ ถ้าหากไม่โดนก็ไม่เป็นอะไรแล้ว เบรดก็ได้ถามอาเนสนะว่าจะไหวเหรอ สภาพร่างกายแบบนั้นน่ะ อาเนสก็ได้บอกไปว่าหนวกหูน่ะ ช่างมันเถอะเรื่องแบบนั้นน่ะ แต่แล้วจู่ๆเธอก็สลบไป เบรดที่เห็นแบบนั้นก็รีบเข้ามารับเธอเอาไว้ และพาไปที่ห้องพยาบาล หมอก็บอกแบบนี้ไม่ไหวหรอก ถ้าหากเป็นโรคหรืออาการบาดเจ็บก็สามารถรักษาได้ แต่ว่าเวทมนต์หรือคำสาปนี่น่ะ อาเนสที่ฟื้นขึ้นมาก็ตกใจ ไม่ได้มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นใช่ไหม จากนั้นอาเนสก็จะออกจากห้องพยาบาล แต่หมอก็บอกให้นอนพักก่อน เบรดที่เห็นแบบนั้นก็บอกอาเนสคงจะไม่เป็นอะไรแล้ว เดี๋ยวที่เหลือผมจะดูแลเอง ระหว่างเดินกลับอาเนสก็ได้บอกวันนี้เรื่องที่ห้องพยาบาลอย่าเอาไปบอกใครล่ะ หลังจากที่แยกย้ายกันเบรดก็ได้ลักลอบเข้ามาหาข้อมูลเกี่ยวกับโรงเรียนโรดวูด เบรดก็ได้พบว่าดาบที่อาเนสใช้คือดาบมารแอดโมเดียสและดูเหมือนว่าเบรดจะเข้าใจเรื่องราวของดาบเล่มนี้แล้ว จากนั้นเบรดก็ไปหาอาเนส พอทั้งสองคนได้คุยกันเบรดก็ได้บอกนะว่าดาบเล่มนั้นมีเจตนารมณ์ของมัน มันนั้นจะมอบพลังอันยิ่งใหญ่ให้กับผู้ครอบครอง แต่ว่าเธอนั้นไม่เพียบพร้อมในฐานะผู้ครอบครอง อาเนสก็ได้บอกในตอนที่ฉันอายุ6 ขวบ ตระกูลเฟมมิงมีดาบมารต้องสาปเก็บเอาไว้ ฉันที่ไม่รู้เรื่องอะไรก็ได้ไปแตะมัน มันตั้งใจที่จะครอบงำฉัน ทั้งความกระหายเลือด ความต้องการฆ่าก็ถาโถมเข้ามา เบรดที่ได้ฟังก็บอกมันมีวิธีอยู่นะ อาเนสก็ได้บอกการทำให้ดาบมารเชื่อฟังฉันใช่ไหมล่ะ ถ้าหากล้มเหลวขึ้นมาปีศาจนั่นก็จะตื่นขึ้นมา เบรดก็ได้บอกไม่ต้องเป็นห่วง ถ้าเป็นแบบนั้นฉันจะฟันมันให้เอง เธอคิดว่าฉันทำไม่ได้อย่างนั้นเหรอ จากนั้นทั้งสองคนก็ตกลงที่จะทำให้ดาบแอดโมเดียสยอมรับอาเนสในฐานะผู้ครอบครอง ตัดมาในตอนกลางคืน อาเนสก็เรียกดาบแอดโมเดียสออกมา จากนั้นก็ทำการปลดปล่อยดาบเพื่อทำพันธสัญญา เบรดที่เห็นแบบนั้นก็ได้บอกฉันเชื่อใจเธอนะอาเนส ตัดมาทางด้านอาเนสที่อยู่ในตัวของแอดโมเดียส เจ้าสินะแอดโมเดียสจงยอมจำนนต่อข้าซะเถอะ แอดโมเดียสก็ได้บอกนะว่าข้าคืออัคคีข้าคือพลังข้าคือความโหดเหี้ยมบริสุทธิ์ที่พร้อมจะขจัดทุกสิ่ง เบรดที่ยืนดูอยู่จู่ๆก็มีไฟพุ่งเข้ามาโจมตี แต่เบรดนั้นก็สามารถปัดทิ้งได้อย่างง่ายดาย จากนั้นอาเนสกับแอดโมเดียสก็ได้เข้าสู้กัน จนในที่สุดแอดโมเดียสก็ยอมจำนนให้กับอาเนส จากนั้นอาเนสก็ร่วงลงมา เบรดก็ได้รับเธอเอาไว้ พร้อมกับที่บอกไปว่ายินดีต้อนรับกลับนะ
来たわよ。
おかえり。
一般人。一般人？